โอโรมือปีศาจ buff skill 1แรงขึ้น และ skill 2แรงขึ้น แถม cooldown ไวขึ้น เย่น้องซาต้า buff passive การระเบิดของ skill ที่ชนกันจะแรงขึ้น อันนี้ดีมาก ultimate แรงขึ้น แถมบินง่ายขึ้น เพราะไม่ต้องเก็บ stack โจมตีปกติ โอโอไอริ buff อีกแล้วหรอ ต่อไปนี้ passive ของชีจะสามารถดูดเลือด creep ป่าได้แล้ว ขวัญใจหลายๆคนบอนนี่ buff skill 1ของชีจะแรงขึ้น
โอ้โอ อันนี้ดีมาก
skill 2แรงขึ้นและ cooldown ไวขึ้นด้วย ตัวเบียวมาแล้วอเลนก็ buff เอาใจสายยืนฟัน การโจมตีปกติของเขาจะแรงขึ้น ได้เวลา nerf สักทีพี่ฉลาม skill 2ต้นเกมของเขาจะ cooldown นานขึ้น ลุงทองก็ไม่รอดจ้า skill 2ของเขาจะเบาลง แอบ nerf เกราะเขียว การเด้งเลือดของเขาจะน้อยลง และแอบขึ้นราคานิดหน่อยฮายาเตะที่หยิบทุกตาก็โดน nerf passive ของเขา damage จากการชิ่งจะเบาลง แล้วก็ skill 1ก็เบาลงเหมือนกัน ไม่นะเพิ่ง revamp มา ชีจะโดน nerf skill 2ให้เบาลง
แง่จุดขายเลยนะ
ซาริโอกำลังจะมาเติมป้องกัน เพื่อนๆรู้ไหมว่าจะไม่กว่า 600,000 คนเลือกเติมกับ Clever Pay เพราะว่าเติม ROV วันนี้คุ้มทันทีถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 ประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม ต่อที่ 2 สะสม Clever Coin ลดได้สูงสุดถึง 25%ต่อที่ 3 ใส่ Code Foojy ลดเพิ่มไปอีกจุกๆ แล้ว love ตรงที่อยากเติมแพ็คไหน skin ใหม่ Day 1 ฉันบอกเลยว่าพ่อมดเขาคิดให้หมดแล้ว หายห่วงเพราะแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณนะเพื่อนๆ ที่ไว้วางใจ Clever Pay มามากกว่า 7 ปี เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay.